โอ้ย สวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านนะครับผม อ้าว สวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านในขณะนี้นะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม มานั่งใต้ต้นสะเดา เดี๋ยว เปิดต้นสะเดาก่อน เออ เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งใต้ต้นสะเดานะครับผม มีผู้เข้ามารับชมเลยนะครับผม สวัสดีผู้ชมศูนย์ท่านนะครับ เออ เราผู้เข้ามารับชมแป๊บ คือมันไม่มีคนถามอะไรแล้วมันคุยคนเดียวก็เหมือนบ้าอะไรวะ ไม่มีผู้เข้ามารับชมเลยเงียบเงียบหมดเลย เอ๊ เย็นดีครับบรรยากาศเย็นครับ ลมมันพัดครับลมมันพัด สวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านนะครับผม ในขณะนี้ครับผู้รับชม ศูนย์ท่านในขณะนี้ รอครับรอครับรอคนมาดูก่อนครับผม ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับไลฟ์ไปเรื่อยเออเอาลง YouTube ครับเออ เอา เน็ตมันไม่ค่อยดีเน็ตมันไกล ไกลจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เออ มีต้นมะพร้าวอยู่สองต้นครับเนี่ยเออ ยังตัวต้นเล็กอยู่นะครับ เออ เฮ้ย มีผู้เข้ามาชมเลย เออ เอาไงดี อ่าสวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับผม สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านในขณะนี้ แป๊บหนึ่งเราผู้เข้ามารับชมแป๊บหนึ่ง ใครก็ไม่รู้ไงไม่มีมันไม่ขึ้นไง เออ เออ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม เฮ้ยเป็นไหนหมดเนี่ย เออ ผู้รับชมสองท่านแล้วเออ สวัสดีผู้รับชมสองท่านนะครับผม โอ้ยคัน สวัสดีผู้รับชมสองท่านในขณะนี้นะครับผม ไม่มีใครเม้นอะไรเข้ามานะครับผม เที่ยงแล้วนะครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับผม เออ เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เฮ้ยเหลือผู้ชมหนึ่งท่านละ แป๊บหนึ่ง มวนยาแป๊บหนึ่ง เออ มวนยาเส้นก่อนนะครับผม เออ บรรยากาศชิวๆครับบรรยากาศชิวๆ เออ เออสวัสดีคุณยอดยาสูงเนินนะครับคนเดียวเองครับเออ สวัสดี สวัสดีข้าวหอม <laughs> เป๊ปซี่ได้ยังเป๊ปซี่ที่สั่งอะได้ยัง นิพนธ์อุดมบอกว่าตัดผมบ้างเอาให้สั้นเลยจะได้เรียบร้อยครับขอบคุณครับอุดมครับ ชื่อเหมือนกันนะครับนิพนธ์อุดม same same ครับ same same รอกักตัวก่อนนะครับถึงจะได้ตัดผมนะครับผม รอกักตัวสิบสี่วันนะครับตอนเนี้ยเออ สวัสดีนิพนธ์อุดมนะครับผมชื่อเหมือนกันนะครับ มีผู้เข้ามารับชมหนึ่งท่านนะครับตอนนี้ เออ หลายชั่วโมงเลยมั้งครับประมาณหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วนะ อยู่ใต้ต้นสะเดาไงเออ ตรงนี้เป็นต้นมะพร้าวเออ ตรงนี้เป็นต้นมะพร้าว ตรงนั้นมีสองต้นตรงนี้เพิ่งเอามาปลูกเออ อยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้านตอนนี้อยู่หลังบ้าน สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม หนึ่งคนก็จะไลค์นะครับผม เดี๋ยวเขาจะมาดูย้อนหลังกันนะครับเออ เดี๋ยวเขาจะมาดูย้อนหลังเข้าใจปะเออ คนคงกินข้าวอยู่อะตอนเนี้ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม เอ้ย ไม่รู้ไปไหนกันหมดเอ้ย สูบบุหรี่นะครับฟินโอเวอร์ครับ สูบแล้วฟินโอเวอร์ ขอผู้รับชมห้าคนนะครับผมตอนนี้เหลือหนึ่งคนเองนะครับ มันน้อยมากอ่ะเออ กระแสตกไงเรตติ้งตกละ อ๋อ คุยไปเรื่อยๆจะฟังนิพนธ์อุดม ครับจะคุยเรื่อยๆครับ เกือบจะไปแล้วเมื่อกี้เกือบจะไปแล้วเออ รอคนก่อนสักห้าคนตอนเนี้ยเออ คนเก่าๆไม่รู้ไปไหนหมดไงคนที่เคยเข้ามานะเออ เหลือผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม มีนิพนธ์อุดมคนเดียวเอง same same ครับชื่อเหมือนกันเขาเรียกว่า same same ครับ เออ เฮ้ย ร้อนมา เออ ต้นมะพร้าวนะครับผมสวยครับสวยงามมาก บรรยากาศดีครับตรงนี้ครับ เปลี่ยนที่สูบบุหรี่ตอนนั้นนั่งอยู่ตรงหลังบ้าน นั่งแล้วเห็นเออตรงนี้มันน่าน่าสูบน่าอะไรเงี้ย เออน่าสูบบุหรี่ไง ลมมันเย็นไงเข้าใจปะ เออ เฮ้ย หรือผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม ไลฟ์มากี่นาทีแล้วประมาณสิบนาทีละเออ ไม่มีคนเลยครับเนี่ยไปไหนกันหมดไม่รู้อะเออ เหลือผู้รับชมหนึ่งคนหนึ่ง แป๊บหนึ่งมวนยาแป๊บ ดูบรรยากาศต้นไม้ก่อน ไม่ใช่อัมพวานะผมไม่ใช่อัมพวา ที่นี่ บ้านพระศรีอานะครับพระศรีอาตัวจริงนะครับ แป๊บนึงครับสูบบุหรี่แป๊บนึง เออ กล้องตั้งไว้ไหนดี เออ สวัสดีอะไรเนี่ย ชาญทวิสุข กาลวงใครก็ไม่รู้ สวัสดีลูกสระบุรีนะผมสองคนแล้วครับผม ลูกสระบุรีนะครับ อ่า ตัวยงครับชอบเข้ามาฟังไลฟ์สด เดี๋ยวผู้ชมสองท่านนะครับผม ขอห้าคนนะครับห้าคนนะครับผม มันไม่มีอะไร มัน <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผม ก็แค่จะ เอ่อจะไลฟ์สดแล้วก็ รอความคิดเห็นอะไรเงี้ยคอมเมนต์อะไรเงี้ย ใครเนี่ย เออ สวัสดีสเปรย์พยุงสดนะครับผม เย็นดีครับลมมันพัดเย็นมากเลย อยู่หลังบ้านนะครับอยู่หลังบ้าน สวัสดีชัยวันครับผม ไลฟ์สดลง YouTube นะครับชัยวันดอกจำปาครับผม เพื่อนสมัยโรงเรียนนาซานโชติ <laughs> ชัยวันชัยวัน อ่าผู้รับชมสามคนละ อ่า ผู้รับชมสามท่านนะครับผมในขณะนี้นะครับผม เออ ไม่ตกนะครับสเปรย์พยุงสดถามว่าฝนตกไหม ไม่ตกระยองระยองตกไหมครับผม ที่ระยองอะตกไหม เดี๋ยวผู้ชมสองท่านนะผม เอ สวัสดีผู้ชมสองท่านในขณะนี้ โอเค ว่าจะไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ อ๋อระยองตกเออ เฮ้ย สวัสดีผู้ชมสามท่านสี่ท่านแล้วครับผม ใช่ครับลุงสระบุรีผมโดนพระศรีอ้วนด่าครับ <laughs> พระศรีอ้วนลีโอ ด่าว่าหมาหลังอานอะไรประมาณเนี้ยเออ ลุงสระบุรีดูแล้วเออ สวัสดีผู้ชมห้าคนนะครับผมถึงแล้วครับผม ถึงห้าพอดีนะครับ เอ่อควันหลงครับหนังมันจบไปแล้วครับหนังพระศรีอานนะครับผม ที่ใครๆก็อยากจะเป็นนะครับผม สุดท้ายผมก็คือตัวจริงนะครับผม ฮะ เออ ไอ
เอาแล้วเขาล็อกบ้านแล้วจะเอาข้าวยังไงวะ
อ้าว ไม่ต้องกินก็ได้
เออเดี๋ยวอาไปเอาข้าวที่บ้านมาให้
เออกินกับอะไรอะ
เอามาวางไว้ตรง
กับอะไรอันหนึ่ง
จะเอาอะไรอ่ะ
กับข้าวอะไร
จะเอาอะไร
มีอะไรบ้างอะ
พะโล้ก็มี
พะโล้ไง
เอาไหมล่ะ
พะโล้ก็ได้
ราดมาเลย
เหรอเออ
เดี๋ยวชามเราเอามาวางไว้แล้วกัน
ฮะ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับผม
ไม่ใช่อายังไม่ได้เอาแล้วเดี๋ยวปั่นไปเอามาก่อนชามวางไว้
อ๋ออ๋อ เออ โดนพระศรีอ้วนด่าเหรอครับ <laughs> นิพนธ์ ขำว่ะ สวัสดีวาลิน เซ็งอะไรเนี่ยเออ โอเคเดี๋ยวผู้รับชมสองท่านละไปก่อนละ คืนนี้อาจจะไลฟ์สดไงเออ บ๊ายบายบ๊ายบาย